อันนี้คือสส่วนด้านหลังของโรงแรมที่เลโก้แลนด์นะคะ กลอง ทรัมเป็ต กลอง นี่ก็คือเลโก้หมดเลยนะคะ <laughs> กีตาร์สุดยอด นี่คือด้านหลังนะคะ ส่วนหนึ่งของเลโก้แลนด์นี่คือข้างหลังโรงแรมเลยนะคะ นี่คือตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ คือปิดแล้วเห็นข้างหลังไหมน่ะ โรงแรมที่เราพักนะคะ ดู ดูตัวนี้สิ ร้านอาหาร รถบันนี่วัน รถอ๋อโอเค นี่คือบรรยากาศยามหนึ่งทุ่มตรงหนึ่งทุ่มครึ่งแล้วตอนนี้นะคะ ออกมานอกชานเมืองห่างจากตัวเมืองนิวยอร์กซิตี้ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งหนึ่งชั่วโมงนิดๆ ก็เจอเลโก้แลนด์นี่คือเลโก้หมดเลยนะ บรรยากาศยามฟ้าสาง เค้กสวยเลย มีใครอ่ะ Shock and Roll Artist Take this one. บรรยากาศตอนหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ นี่คือร้าน shop ขายของ เค้กถ้าดูใกล้ๆนะคะ จะเห็นไหม เป็นเลโก้นะ ดูสิ บรรยากาศ ยามตะวันตกดิน นี่คือตัวเลโก้ ฮ่าน่ารักมาก ใหญ่เลย นี่ก็คือร้านขายเลโก้ ซึ่งปิดแล้วนะคะ ตอนนี้คือปิดหมดทุกอย่างแล้ว นี่มินิแลนด์แล้วคือเราลงไปแล้วนะคะ Yeah. นี่คือม้าหมุนเรามาเล่นกันแล้วเป็นเครื่องเล่นแรกที่เราไปเล่นนะคะอู้ monkey ดูสิ banana กล้วย ลิงกินกล้วยครับผม <laughs> ดูคนนี้ ดูสิ เต็มเลยโอ้ยถ่ายรูปอ่ะ daddy daddy ถ่ายรูปหน่อยค่ะ ชอบคุณลุงคนนี้อ๋อคิวเคียเซนยืนตรงกลางค่ะพี่ ตรงกลาง <laughs> มาขอเลโก้ พี่ โอเค
Thank you.
ได้ดิอ่ะตรงกลาง In the middle, please. Oh, sleep like มีตัดกันก็ได้ อันหนึ่งสองสาม <laughs> รังแกเด็ก Wow, look at this. นี่ pirate ดูซะก่อน เอวเคียซันพิซซ่า what is this? อันนี้พูบเหรอ
No. Jam.
ฮะ
Jam.
อ้าวเหรอนึกว่าพูบนี่คือเลโก้หมดเลยนะคะเนี่ย เห็นปะ Oh, sorry. Did we take picture here yet? Can we take?